สวัสดีครับผม วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Shining Land นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ทองนะครับ อย่างสมมุติว่าใครมีทองเยอะนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำเนาะว่าใช้ทองเนี่ยไปทำอะไรดีนะครับผมซึ่งสิ่งที่เราจะไปใช้ทำเนี่ยก็คือมันจะเพิ่มพลังให้เราด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผมจะพยายามมาทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับ โอเคว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ที่ในกระเป๋าของนะครับผมนี่เห็นไหมตอนนี้ผมมีหินโตเลเวล4อยู่นะครับผมแค่ก้อนเดียวนะครับผมซึ่งวิธีที่ผมจะบอกเนี่ยก็คือนำทองนะครับผมไปซื้อหินโซนะครับผมแล้วก็เอาหินโซเนี่ยมาอัพนะครับผมเพื่อที่จะเป็นการเพิ่มพลังให้ตัวละครเรามากขึ้นนะครับผมเนี่ยอย่างตอนนี้เราก็มาไล่ดูหินโซของเราได้เลยนะว่าหินโซไหนของเราเนี่ยยังเลเวลน้อยอยู่นะครับผม พอเราเห็นว่าไหนมันเลเวลน้อยแล้วปุ๊บใช่ไหม แล้วก็ทำการไปซื้อหินอันนั้นเลยนะครับผมซื้อมาหลายๆก้อนเลยก็ได้เพราะว่าเรามีเงินเยอะเนาะแต่ก็ผมจะแนะนำว่าให้เหลือเงินติดกระเป๋าไว้สักล้านหนึ่งแล้วกันเผื่อแบบว่ามีของมาประมูลพอดีเนาะแล้วแบบเราอยากได้อะไรอย่างนี้นะครับผมหรือว่าสัก2 ล้านก็ได้นะ ก็เก็บเอาไว้หน่อยเผื่อไว้เฉยๆนะครับผมถ้ามีของมาเนี่ยเราก็จะได้ประมูลของได้นะครับผม แต่ถ้าสำหรับใครเนี่ยที่แบบของฟูลแล้วนะครับไม่ได้ซีเรียสเรื่องของประมูลนะแบบหาเอาเองอย่างเดียวนะครับผมก็ใช้แม่งไปเลยครับผม โอเคอย่างอันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการเพิ่มหินสีม่วงของผมแล้วกันนะให้เป็นเลเวล5นะครับผมที่ผมเลือกเพิ่มหินสีม่วงเนี่ยเพราะว่าผมมีหินเลเวล4อยู่แล้วนะครับผมก้อนหนึ่งด้วยนะครับผม ส่วนหินสีแดงเนี่ยที่ผมไม่เพิ่มเนี่ยเพราะว่า ผมยังมีแค่หินเลเวล3อยู่เลยนะครับซึ่งเวลาเราซื้อหินเนี่ยมันก็จะใช้เงินเยอะกว่าเดิมอีกนะครับผมก็เลยจะมาทำสีม่วงแล้วกันเพราะเรามีอยู่แล้วเนาะก้อนหนึ่ง โอเคว่าแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อหินกันเลยแล้วกันครับ นี่เห็นไหมมันมีหินโซ่ขายนะครับผมเนี่ยก้อนละ 360,000นะครับผม ก็ถ้าใครอยากเจาะจงนะครับผมว่าอยากได้หินแบบไหนนะก็ซื้อตรงนี้ได้นะหรือว่าถ้าใครอยากเน้นสุ่มนะครับผมก็ซื้อกล่องตรงนี้ก็ได้นะเห็นไหมข้างล่างเนี่ย แล้วส่วนในไฟสวรรค์ตรงนี้คือมันเอาไว้เปลี่ยนค่าคุณสมบัติของหินเรานะครับผมอย่างเช่นผมมีหินอันนี้ ผมมีหินอันนี้เป็นสีส้มใช่ไหมถ้าผมอยากเปลี่ยนเนี่ยผมก็ซื้อไอ้เมื่อกี้มาแล้วก็มาเปลี่ยนอันนี้นะครับผมหินผมเนี่ยก็จะสุ่มไปนะจากสีส้มอาจจะเป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้าหรือสีเขียวแบบนี้นะครับผมก็อยู่ที่ว่าเราจะสุ่มได้สีอะไรนะครับผม อันนี้ก็เผื่อใครยังไม่รู้นะก็บอกไว้เฉยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาซื้อหินกันเลยแล้วกันซึ่งผมไม่ได้นับนะว่ามันต้องใช้หินกี่ก้อนเดี๋ยวผมจะลองกดซื้อไปเลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมซื้อไปสัก10ก้อนก่อนก็ได้นี่10ก้อนก็ล่อไป3.6 ล้านแล้วนะ ปั๊บดูซิแจ้งเตือนยังอุ้ยยังไม่แจ้งเตือนเลย แสดงว่ายังไม่พอในการอัพนะครับผม โอ้ my god ใช้เยอะอะไรเบอร์นั้นอ่ะเดี๋ยวผมจะซื้ออีกแล้วกัน เงินจะพอไหมเนี่ย นี่คือวิธีผ่านทองชั้นดีเลยนะครับผม ผมซื้อไป6แล้วก็ปึ๊บพอยัง ปึ๊บ พอแล้วนะแจ้งเตือนมาแล้ว โอเคก็อันนี้ผมซื้อไปประมาณ16ก้อนนะครับผมก็เงินเนี่ยจาก6.6 ล้านนะครับเหลือแค่870,000นะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองอัพกันดูแล้วกันนะครับผมว่าอัพหินโซแล้วเนี่ยพลังมันจะเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับ ไปกดอัพไปเลยปึ๊บ อัพมาแล้วนะครับผมเรียบร้อยพลังก็เพิ่มมา 2,700 นะครับ ก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะก็เพิ่มมาเยอะอยู่นะครับผม แต่ผมเนี่ยยังเหลืออีกหลายก้อนเลยนะครับผมนี่เห็นไหม เนี่ยยังเป็นเลเวล5อยู่เลยอะไรเงี้ย ก็ยังต้องคงต้องใช้เงินอีกเยอะเลยนะครับผมกว่าจะมาอัพพวกนี้ให้เลเวลสูงๆได้นะครับผม อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็สำหรับคนที่รู้อยู่แล้วเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมหรือว่ามือใหม่นะครับผมแบบเห็นว่าเงินเหลือเนี่ยไม่รู้จะเอาไปลงตรงไหนดีนะครับผมก็เอามาลงตรงนี้เลยรับรองหมดแน่นอนครับ โอเคครับยังไงเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม ไปละบ๊ายบาย